เป๊กสัญชัย เคลื่อนไหว หลังสาวปริศนาที่คาดว่าเป็นเมียน้อยทักแชทไปหาลูกสาว จนธัญญ่าเมียหลวงโกรธจัดทนไม่ไหว ทว่าล่าสุดนะคะทำเอาสาวธัญญ่านั้น ถึงขั้นปรึกษาทนายเจมส์เลยล่ะค่ะ หลังจากที่ถูกนักศึกษาหญิงรายหนึ่งส่งข้อความด้วยจุดประสงค์บางอย่าง ไปหาน้องลียาลูกสาวค่ะ งานนี้นะคะสาวธัญญ่าเดือดจัดเลยล่ะค่ะ ประกาศจะเอาเรื่องให้จมดินพร้อมกับทั้งโพสต์รูปนะคะ แล้วก็ข้อความเอาไว้แล้วค่ะว่า ขอบคุณทนายเจมส์ที่ให้คำปรึกษาเรื่องการคุกคามเด็กทางโซเชียลพ่อแม่ที่มีลูกเริ่มโตต้องคอยสอดส่องนะคะ บางครั้งอาจจะมีผู้แซงประสงค์ดี แต่จริงๆประสงค์ร้ายเข้าหาเด็กทางโลกโซเชียล ถ้าเกิดขึ้นเราฟ้องได้ค่ะ ล่าสุดค่ะก็มีหลายเพจนะคะ เอาสาวปริศนาคนดังกล่าวไปเปิดวาร์ปแล้วค่ะ จนกระทั่งบรรดาชาวเน็ตเข้าไปถล่มด่าถึงขั้นปิด Facebook นี้กันเลยทีเดียวแล้วค่ะ และพอเข้าไปดูใน Instagram ส่วนตัวนะคะ ของเป๊กสัญชัยเองตระกูล ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวค่ะ โพสต์ภาพขณะที่เล่นเจ็ตสกีอยู่กลางทะเล พร้อมกับระบุข้อความนะคะว่า กลางทะเลเงียบเหงาดี ซึ่งก็ไม่รู้ว่างานนี้จะเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นดังกล่าวหรือเปล่าหรือว่ายังไงล่ะค่ะ งานนี้ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะคะ และถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ